ทำไมนักลงทุนถึงต้องเชื่อว่า ADVICE เนี่ยจะเป็นผู้นำในตลาด เอ ไอ Gadget บ้านเราครับ
ก็ในในความเป็นตัว ADVICE เราเรามองว่ามันเป็น ไอ ที อยู่แล้วเราเราถือว่าเราเป็นเบอร์หนึ่ง ไอ ที แล้วก็ เราน่าจะเป็น สี่ใน Big Four เนี่ยผมว่าผมมีเจ้าที่ ไอ ที ที่เรา ที่เราพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราเองเนาะ ซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนาเองเรามีฝ่าย ไอ ที เกือบร้อยคน แล้ว ADVICE ก็คือ ADVICE มันแปลว่าแนะนำเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดี โดยเฉพาะผมเนี่ยเป็นคนที่ ก็อย่างที่เห็นแหละผมเป็นเป็นเป็น cost leader เนี่ยคือผมจบบัญชีเนาะผมจะเป็นอะไรที่เป็น เป็น เป็นตัวตนผมมากๆเลยเป็นปรัชญาในการทำธุรกิจของผมด้วยซ้ำไปคือเฮ้ยถ้าถ้าอยู่ทำธุรกิจแล้วอยู่ค่าใช้จ่ายต่ำสุดอะ อยู่ได้เปรียบ